นี้ ทำนายอดีตที่ผ่านมานี่รู้นะ ปัจจุบันนี้ก็รู้แต่อนาคตไม่รู้ แต่ลูกค้าคนนี้ถาม ตอนนี้อายุ สามสิบห้าปี ถามว่า อนาคตเกี่ยวกับความรักนี้จะเป็นอย่างไร ก็เอาไพ่มาสิบใบนะครับ ถามเกี่ยวกับความรักในอนาคตนี้ จะเป็นอย่างไรอายุสามสิบห้าปีนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ เจอละ สามสิบห้า เอาในไพ่จักรพรรดินะครับ ถามเรื่องความรัก ได้ดีนะครับ ความรักมั่นคง อาจจะได้แฟนต่างชาตินะครับ ถามดูไพ่ใบสรุปด้วยนะครับ อ๋อเป็นไพ่ที่ดีนะครับ ถามเรื่องความรักในอนาคตนะครับ มีความมั่นคงดีนะครับ มีมีความมั่นคงดี มีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วย นี่สำหรับการทำนายไพ่คนอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ เรื่องความรักนะครับ ทำนายแบบง่ายๆนะครับ ขอบคุณนะครับ